สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ถามพี่บุญร่วมดีกว่าว่า
ครับ
ในที่สุดได้กลับมาอยู่กับภรรยาเนี่ยตอนนั้นย้ายมาที่จังหวัดไหนถึงได้กลับมาอยู่ด้วยกันครับ
เอ่อก็ทำเรื่องย้ายขึ้นมาอยู่ที่จังหวัดอุดรครับผม
อุดรสรุปแล้วกว่าจะมาอยู่อุดรเนี่ยผ่านมาแล้วกี่จังหวัดยะลาหนึ่งจังหวัด
ก็ยะลา
ครับ
ก็ชุมพร
ชุมพรแล้วก็มาที่
อุดร
อุดร
ครับผม
เบ็ดเสร็จแล้วกี่ปีกว่าจะมาอยู่กับภรรยาจากยะลามาชุมพรจากชุมพรมาอุดรสองปีสามปี
ก็ ก็ ห้าหกปีครับผม
ห้าหกปีทีนี้พอมาได้อยู่ด้วยกันครอบครัวสมบูรณ์ขึ้นแล้ว
ครับ ครับผม
ทราบว่าพี่เองเนี่ยก็ธรรมชาติของหัวหน้าครอบครัวเนาะ
ครับ
ก็วางแผนแล้วเฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกันปั๊บแน่นอนทีนี้ครอบครัวจะสมบูรณ์ก็ต้องมีลูก
ครับ
นะก็เริ่มมีลูกที่เกิดที่อุดรเลยป่ะฮะ
ก็ลูกก็เกิดที่อุดรทั้งสองคนครับ
ครับเอาล่ะ
ฮะ
เดิมมีสองชีวิตตอนนี้มีสี่
ครับ สี่ชีวิต
อ่าละรายได้ของเราตอนนั้นเนี่ยภรรยาทำอะไรอยู่ฮะ
ภรรยาก็ตอนแรกที่มีลูกนะฮะ
ครับ
ภรรยาก็ไม่ได้ทำอะไร
อ้าวหัวหน้าครอบครัวหาเงินคนเดียว
ครับ
แน่นอนละเลี้ยงสามปากผมพูดถูกไหม
ครับ
เราหนึ่งคนแต่หาเงินเลี้ยงคนอีกสามคน
ครับ
พี่ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการที่จะเพิ่มรายรับเพราะว่าเห็นว่าก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านอยู่เหมือนกัน
กังวลมากเลยครับเพราะว่ารายได้ของข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยมันเป็นรายได้ที่ถ้าพูดไปแล้วก็คือเขาให้คนเดียวนะครับ
ครับ เออเขาให้ใช้คนเดียว
เขาไม่ เขาเขาจ่ายให้ให้เราคนเดียว <laughs> เขาไม่ได้จ่ายให้ภรรยาไม่ได้จ่ายให้ลูก
<laughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความกังวลมันเกิดขึ้นมาก
อืม
แล้วมันก็มองถึงอนาคตของคนที่จะโตขึ้นมาเรื่อยๆคือลูกเราเนี่ย
ครับ
นะครับผมก็เริ่มมองหาว่าเออจะทำยังไงก็ไปไปกู้เงินมาก้อนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปซื้อที่เสร็จแล้วก็ขายแล้วเอามาซื้อ
อืม
นะพอมันได้กำไรผมก็มาซื้อรถมาคันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปวิ่งรับจ้างช่วงเย็นหลังเลิกงาน
ครับ
นะครับวิ่งรับจ้างช่วงเย็นหลังเลิกงาน
นั่นคือสิ่งแรกที่ทำของการเพิ่มเพิ่มรายรับ
สิ่งแรก ครับผม
ไปซื้อรถ
ซื้อรถ
เป็นรถเลยนะฮะรถรถกระบะครับ
รถกระบะมือสอง ครับ
รถกระบะมือสอง
ครับ
มารับจ้างวิ่งนี่คือรับจ้างยังไงฮะหลัง
คือมาวิ่งรับจ้าง
ทั่วไปหรือว่าขนส่งคน
รับ รับจ้างเขาจะรับจ้างขนอะไรขนของไปนู่นไปนี่หรือไม่ก็ผู้โดยสารที่รถหมดแล้ว
อ่า ครับ
เขาจะมาเหมาเราไปส่งที่โน่นที่โน่น
ครับ
ที่โน่นที่นี่นะฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยฮะก็
อืม
ทำตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับ
เราก็เริ่มต้นจากการใช้เวลาหลังเลิกงาน
หลังเลิกงานครับ
วิ่งรถรับจ้าง
<coughs> ครับ
ทั่วๆไปนี่แหละ
ทั่วๆไปแต่มันจริงๆแล้วรถที่ใช้มันก็ไม่ใช่รถเป็นรถโดยสารนะ
อ่า
แต่มันเป็นรถที่เราเอามา
แล้วแต่ว่าเขาจะจ้างไปทำอะไร
แล้วแต่จะไปไหน
กิจการเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ครับ
ก็ก็ดีกว่าที่เราไม่ทำ
อย่างน้อยก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง
ครับผม
เอาล่ะ ทำอยู่นานแค่ไหนฮะ
ก็ทำอยู่ประมาณสองปี
ครับ
ก็เริ่มมีความคิดใหม่อีก
ได้ อ่า
นะครับ ก็เริ่มมีความคิดใหม่อีกว่า คือลูกคนที่สองเกิดขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ
ขยันขึ้น
อ่า
ได้ได้ลูกได้ลูกคนที่สองมาอีก
ลูกนี่ทำให้พ่อขยันนะ
ทำให้พ่อขยันขึ้น
<laughs> ฮะ
<laughs> ก็ทีนี้ก็มาคุยกันกับแฟนว่า
ครับ
เราไปทำร้านอาหารจะดีไหม
ครับ
นะครับ พอดีก็เพื่อนเขาก็ทำร้านอาหารอยู่
ครับ
ก็เลยไปทำร่วมกับเพื่อน
ครับ
ก็ไปทำร้านอาหารนะครับ หลังจากนั้นทำ
ตอนนั้นยังรับราชการอยู่นะ
ยังรับราชการอยู่ครับ
ฮะ เลิกวิ่งรถรับจ้างหรือยังฮะตอนไปทำอ่ะ
ยังไม่เลิกครับ ยังวิ่งอยู่ตอนเย็น
ยังแปลว่าเริ่มเป็นรายได้ที่สามละ
ครับ
รายได้แรกงานประจำ
ครับ
รายได้ที่สองรับจ้างทั่วไป
ครับ
รายได้ที่สามทำร้านอาหาร
ทำร้านอาหารครับ
อ่า เป็นขายพวกไหนฮะ
ขายพวกอาหารตามสั่งขายพวกก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ หุ้นกันกับเพื่อนเหรอฮะ
ขาย หุ้นกันกับเพื่อนครับ
แล้วภรรยามาช่วยไหม
ภรรยาภรรยาครับ คือภรรยาผมนี่เป็นคนคนทำอยู่แล้ว
อ่า
ผมผมไม่ได้ทำ
ครับ
ผมแค่ช่วงเช้าประมาณตีห้าหกโมงผมก็ไปซื้อของมาให้
ครับ
อ่าหลังจากนั้นก็ภรรยาเป็นคนทำ
ไปจ่ายตลาด
ผมก็ไปทำงานของผมไป
อ่า
ครับ
ดูเหมือนว่าเป็นคนขยันมากนะ แล้วรายได้มาสามทางแล้วเป็นยังไงบ้างกิจการร้านอาหาร
ครับ ก็ร้านอาหารก็ตอนแรกโอ้ก็ดีมากครับ
ครับ แสดงว่าภรรยาทำอาหารอร่อย
ก็พอใช้ได้ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ครับ
ไปได้ดีลูกค้าเยอะเลย
ก็ลูกค้าเยอะครับ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คือทำไปทำมาเนี่ย ตรงที่ร้านอาหารที่ทำเนี่ยเขามาทำถนนแล้วก็มันไปไปมาเขาทิ้งถนน ทิ้งโครงการเหมือนทิ้งโครงการนะฮะ แล้วทีนี้ทิ้งโครงการซะนาน ถนนมันก็ใกล้ร้านเข้ามาแล้วฝุ่นตลบเข้ามาทีนี้คนก็ไม่กินละ
ครับมันเหมือนถนนยังสร้างไม่เสร็จ
เพราะฝุ่นมันเยอะ ทิ้งเป็นปีนะครับเขาทิ้งงานเป็นปี
ครับ
มันก็เลย
ดูไม่สะอาดอะนะ
อ่ามันไม่สะอาดเขาก็ไม่เข้าครับ
ครับ
ที่ครับ
โถทั้งๆที่เราก็ฝีมือดี
ครับ
ก็เป็นอันว่ากิจการร้านอาหารเนี่ยเหตุเพราะว่าถนนเส้นนั้นนี่แหละ
อ่า ครับ
ยังจำได้ดีเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องไปดูด้วยว่าถนนเส้นนั้นมันถนนอะไร
ครับ
<laughs> ปัจจุบันนี้สร้างเสร็จหรือยัง
<laughs> ครับโอ้ตอนนี้ลาดยางเสร็จเป็นสี่เลนไปแล้วครับ
อ๋อ แต่เราก็ต้องต้องถอยนะพอลูกค้าน้อยลงเนี่ย เราไปทำอย่างอื่นอีกต่ออีกไหมฮะ
ผมก็คิดใหม่มาทำใหม่เรื่องร้านอาหารก็ไปทำว่าเออทีนี้เราทำอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
เราต้องไปเข้าในห้างดีกว่า
ครับ
ผมก็เริ่มเข้าติดต่อตามห้างต่างๆทำเป็นบูธเล็กๆในห้างนะฮะ
ครับ
สุดตามศูนย์อาหารในห้างเนาะ
ครับ
ครับ ก็ไปทำอยู่หลายที่นะครับ เป็นประมาณสิบล้าน
สิบร้านสิบบูธเนี่ยนะ
ครับประมาณ ประมาณสิบบูธทั้งโรงเรียนบ้างทั้งทั้ง
หมายถึงว่าเป็นเป็นล็อกอาหารแบบที่เขาแลกคูปองแลกบัตรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือเริ่มคิดว่าทำยังไงถ้าสิบที่เนี่ยเราคุมไม่ได้เราจะต้องไปในที่ที่มันสามารถที่จะควบคุมเงินได้ก็คือจะต้องเป็นการ์ดจะต้องเป็นคูปอง
ครับ
ผมก็ไปทำตรงนี้นะฮะแล้วก็เริ่มเข้าอ่าห้างใหญ่ๆบ้างโรงเรียนบ้างนะฮะ
โอ้ แปลว่าล็อกที่ที่ขายอาหารเนี่ยมีมากที่สุดเท่าที่จำได้ตอนนั้นเป็นทั้งหมดกี่ล็อก
ประมาณประมาณสิบครับประมาณสิบที่ครับ
สิบล็อกโอ้แบ่งแบ่งแบ่งร่างยังไงเนี่ย
อ่า
เพราะว่าทำงานตอนนั้นยังรับราชการด้วย
ผมผมไม่ได้ทำเองผมจ้างเขาขายให้
ครับ อ๋อ
ตอนเช้าตื่นมาก็ประมาณสักตีสี่ตีห้าก็
ครับ
ซื้อของไปลงตามร้านต่างๆครับไปลงแล้วก็วางเอาไว้แล้วก็คือเรื่องอาหารนี่คนที่ขายให้เนี่ยเขาก็ปรุงเองหมด
ครับ อ่าแล้วแบ่งกำไรกันกับเขา
ก็จ้างเขาเป็นรายเดือน
จ้างเขาเป็นรายเดือนเอาเขาได้เงินเดือน
ครับ ครับเขาได้เงินเดือน
และเราก็ก็ในฐานะเจ้าของ
ครับ
นะเป็นยังไงฮะเจ้ามาเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารที่จำหน่ายเป็นล็อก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 เนี่ยถึงสิบแห่งด้วยกัน
รายได้ดีครับ
ครับ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือเวลาลูกน้องไม่มาขายนี่คือปัญหาที่ใหญ่มากเลย
ครับ
ครับซื้อของไปทิ้งเอาไว้ <laughs> บางวันของก็เน่าอยู่ในร้านลูกน้องไม่มา
เออ
นี่คือปัญหาครับแต่ถ้ามาทุกร้านนี่รายได้ดี
เรา เราไม่ทราบล่วงหน้าว่าลูกน้องจะไม่มา
อืมแถวภาคอีสานนี่เขาจะมีงานงานเกือบทุกเดือนนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกน้องเนี่ยถ้ามันเมาเหล้าเนี่ยเขาก็ไม่มาเขาก็ไม่ได้โทรบอกเรา
ครับ
บางคนตื่นไม่ทัน
อ่า
นี่ปัญหาก็คือแบบนี้
ของก็เน่าไว้อย่างนั้น
ครับแล้วบางวันก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ถ้าเขาไม่มาก็ยังดีว่าผมก็ไปขายแทนได้
ครับ
ในบางร้านครับ
เบ็ดเสร็จก็รายได้ดีนี่แหละแต่ทำถึงสิบแห่งสิบสาขาผลสรุปตอบรับกลับมาธุรกิจนี้ทำกำไรไหม
ก็กำไรครับแต่แต่ปัญหาก็คือปัญหาที่ยุ่งยากที่สุดก็คือเรื่อง
ครับ คน
คน
อืม
ครับผมก็เลยอ่าเริ่มเริ่มที่จะคิดใหม่
อ้าวไปทำอะไรต่อครับ
อ่าเริ่มที่จะคิดใหม่ผมตอนนั้นมีรถอยู่สองคัน
ครับ
อ่ามีรถมีรถอยู่สองคันเห็นเขาทำรถเช่าผมก็เลยเอารถไปฝากเขามั่ง
อืม
น่าจะดี
ครับ
ไปฝากก็ได้เออมันก็ได้ดีนะวันหนึ่งก็เช่าวันละพันสอง
ครับ
เช่าสิบวันก็ได้ค่างวดละ
ครับ
ผมก็เลยดีเนาะไปฝากอยู่สองเดือนผมก็คิดการใหญ่ขึ้นทีนี้
ครับ
คิดเราต้องทำเอง
อ่า
ทีนี้ก็ไปเปิดเป็นของตัวเอง
รถเช่าเนี่ยหมายความว่าเราเอารถส่วนตัวไปฝากไว้ตามหน้าร้าน
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีใครอยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดนี้แล้วเขาไม่มีรถเขาจะมาเช่ารถขับถ้าเกิดเขาเช่ารถเราเราก็ได้ตังค์
ครับ
นะทีนี้เราอยากทำเองโอ้การทำเองนี่ก็ต้องลงทุนเยอะสิครับ
ครับ ก็ตอนแรกก็คือก็มีรถอยู่สองคันนั่นแหละทีนี้ก็ไปบอกเพื่อนๆบอกว่า
ครับ
เนี่ยรถเช่ามันรายได้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ
จะเอามาร่วมไหม
อืม
ก็จะมีญาติบ้างเพื่อนบ้างเอามาร่วม
อ๋อ
นะครับก็กลายเป็นรถจากผมมีอยู่สองคันเพื่อนเอามาร่วมบ้างก็จะกลายเป็นรถประมาณเกือบสิบคัน
อ่า
นะครับ
เรากลายเป็นเจ้าของบริษัทรถเช่าแล้ว
ครับ ทีนี้
โดยมีรถเราและคนรู้จัก
ครับ ผมก็เริ่มซื้อเองบ้าง
ครับ
ก็ ทีนี้นี่ในส่วนที่ทำตรงนั้นผมก็ จ้าง
ครับ
อ่าผมก็ จ้างญาติๆกันนี่แหละไปดูแลให้ครับ
อืม
ผมก็ไปทำงานด้วยด้วยด้วย ด้วยระบบของ อ่าเทคโนโลยีการสื่อสารมันทันสมัยขึ้นก็
ครับ
คือใช้โทรศัพท์
ครับ
อ่าสื่อกับคนที่ทำงานให้เรา นะครับ
เป็นดั่งหวังไหมฮะ
ก็ปีแรกดีมากเลยครับ
ครับ
รายได้ดีมากเลยผมคิดว่าผม โอ้มาถูกทางแล้ว
อืม
นะครับ มาถูกทางแล้วล่ะแต่ทีนี้เนี่ย พอปีสองปีสามผ่านไปปัญหาเริ่มมากขึ้น รถชนบ้าง รถเสีย เสียแล้วลูกค้า ทิ้งรถเลยโทรมาบอกเราให้ไปเอารถ
อา ครับ
บางทีไปเอาอยู่กรุงเทพ บางทีก็ไปเอาอยู่เพชรบูรณ์
โอ้
บางทีรถชนกัน
อืม โอ้ นี่คือปัญหาที่ตอนจะเริ่มต้นทำเนี่ย
ครับ
เราคิดแต่ว่าถ้าเรามีรถ
ครับ
มีคนมาเช่า กำไรก็ได้ส่งค่างวด ในใจตอนนั้นคิดแค่เรื่องนี้
ครับ
ลืมคิดว่าลูกค้าเอารถไปชน ลูกรถเสีย ค่าซ่อมบำรุง
ครับ
จอดรถก็ต้องไปเอา นี่คือเขาเรียกว่าพอเราทำไปสักพักเราจะเจอสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ในที่สุดค่าใช้จ่ายก็เยอะสิ จากกิจการ
ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ที่ผมเจอแล้วผมเลิก
ครับ
แล้ว รถเช่าในเมืองอุดรเจอเหมือนกันกับผมก็คือ เช่าแล้ว เอาไปขาย
โอ้โฮ
เช่าแล้วเอาไปจำนำเอาไป ถอดขายซากนี่คือปัญหาเลยผมก็เลย
ครับ
ถ้าปัญหาอย่างนี้ มันไม่มีทางที่จะได้รถคืนผมก็เลย
เลิกไปเลย
เริ่มที่จะ คิดใหม่ละ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ฟังดูประสบการณ์ของการเป็นเจ้าของที่บริษัทเปิดรถให้เช่าเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางออกกันดีกว่าว่าพี่บุญร่วมหาทางออกให้กับเหตุการณ์นี้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
การลงทุนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันไม่ได้ใช้ทุนเป็นก้อนเงิน
ครับ
ที่มันใหญ่โตอะไรมากมาย
ครับ
ผมก็มองเพียงแค่ว่า ต้องเอาใจมาเยอะๆครับ
อืม
ใจเราต้องมาก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าใจเราไม่ไปเนี่ย
ครับ
ผมก็มองว่ามันยาก ทีนี้เราต้องเริ่มทำใจใหม่ละ